สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คืออโกนิมาเศรษฐีใหม่ท่านผู้ชม ป้าทิโทใบของเขานี่งาม คุณตาวิถีไทย เศรษฐีใหม่นั้นจัดเป็นต้นอโกนิมาที่มีใบสวยนี่ใบด่างๆใบด่างๆนะนี่ใบด่างใบด่างใบด่างนะ นี่อโกนิมาเศรษฐีใหม่ เป็นต้นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทย ฟังแต่ชื่อเนาะ นี่คือต้นเศรษฐีใหม่ นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า ชื่อของเขาเนี่ยมันเป็นมงคลโดยชื่ออยู่แล้ว เศรษฐีใหม่นะ เป็นต้นไม้ประดับสวยงามไหม หลายๆคนนี่เวลาที่ไป โรงแรมระดับ 5 ดาว ไปบ้านพักโฮมสเตย์ ไปบ้านสวนรีสอร์ทหรือสำนักงานอะไรที่มันเป็น ส่วน ของราชการหรือมันอย่างนี้ มักสิเจอต้นอันนี้ประดับอยู่เห็นไหม นี่คือต้นไม้ประดับสวยงามอีกสายพันธุ์หนึ่งนะอโกนิมาตัวนี้นะ เป็นต้นไม้ประดับสวยงามด้วย เป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทย ตามที่คุณตาวิถีไทยได้เห็นมานี่ ต้นไม้แต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ จะมีคุณสมบัตินะในการคลายออกซิเจนออกทางใบ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เรา อยู่ใกล้ๆต้นไม้นี่มันสิรู้สึกสดชื่น เพราะเขามีออกซิเจนคลายออกมานะคลายออกมา เห็นบอก เพราะฉะนั้นแล้วต้นไม้แต่ละต้นแต่ละชนิดนี่สิมีออกซิเจนคลายออกมาบ่มากก็น้อยตามปริมาณของต้นไม้นะ เศรษฐีใหม่ก็เฉกเช่นเดียวกันนี่ มีออกซิเจนไหลออกมาในใบของเขาทำให้เรารู้สึก สดชื่นเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขานะ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหมคุณตาวิถีไทยได้ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ เศรษฐีใหม่ เวลาที่เราไปขึ้นบ้านใหม่ ไปคล้ายวันเกิด Happy Birthday Happy Birthday เพื่อนนี่ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ยังได้ เป็นที่ประทับใจของคนที่ได้รับนะ
ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นเศรษฐีใหม่มาฝากยาย จริงๆยายก็ไม่ได้อยากเป็นเศรษฐีอะไรหรอก อายุก็ปูนนี้แล้ว ก็เข้าวัดเข้าวา มีความสุขเล็กๆน้อยๆกับการรีวิวต้นไม้แค่นั้นเองแหละ ตื่นเช้ามาก็ดูต้นไม้ มันสดชื่นแค่นี้แหละชีวิตยาย
ขึ้นมา <laughs> เด็กๆ เอาต้นไม้ไปฝากคุณยายนะ เอาละ สำหรับมื้อนี้ ไผที่ยังบ่มีก็ไปหามาเนาะ ไปหามาปลูกจักหนึ่งต้นครับท่านผู้ชม